มาค่ะทุกคนมากินซูชิกัน
ว้าวน่ากินจัง
วันนี้ก็จะมาทำซูชิกินกับอาริฟสองคนค่ะ และวัตถุดิบหลักในวันนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนกับปลาซาบะ เริ่มจากการหุงข้าวก่อนเทข้าวลงไปในหม้อแบบนี้เลย อุ้ยอย่าลืมดูล่ะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินแบบนี้นะ หลังจากนั้นก็แช่ข้าวทิ้งไว้ 30 นาที แล้วก็มาทำความสะอาดข้าวขัดขัดถูๆแบบนี้ ขัดถูเสร็จแล้วก็จึงนำข้าวไปล้างน้ำหลายๆรอบจนน้ำเลิกขุ่นจนน้ำกลายเป็นสีใสแบบนี้เลย แล้วก็นำไปหุงได้ อัตราส่วนของน้ำก็ใส่ตามปกติแบบที่หุงข้าวทั่วไปเลย ส่วนผักที่จะใส่ด้านในซูชิก็จะมีแตงกวาแครอทแล้วก็อะโวคาโด เริ่มจากการหั่นแตงกวาให้มันเป็นเส้นเรียวยาวแบบนี้ ก็จะเอาแต่เนื้อด้านนอกนะไส้ไม่เอาค่ะ หั่นเสร็จกล้วยก็จะเก็บไว้ในกล่องก่อนนะ ต่อไปกล้วยก็จะนำแครอทมาขูดกับที่ขูดให้มันเป็นฝอยๆกล้วยชอบทำแบบนี้ค่ะมันง่ายดีแล้วมันก็เร็วด้วย พอขูดเสร็จแล้วก็จะเอามารวมไว้ในกล่องกับน้องแตงกวา เสร็จแล้วก็จะนำน้องๆไปแช่เย็นไว้ก่อนค่ะทำไข่ม้วนกันตอกไข่3ฟองปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองน้ำตาลก็จะใส่เยอะๆหน่อยนะ จะได้หวานๆเกลือนิดหน่อยเพิ่มความนัว แล้วจึงตีตีตีไข่ให้มันเข้ากันเล็กน้อย แล้วจึงเติมนมลงไป ถ้าใส่เยอะไข่มันก็จะนุ่มนะ แต่ก็อย่าใส่เยอะจนเกินไปล่ะ ตีตีตีให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน แล้วจึงนำน้องไข่มากรองใส่ตะแกรงเพื่อไล่ฟองอากาศ เสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อน ส่วนวัตถุดิบหลักนอกจากปลาแซลมอนกับปลาซาบะแล้วนั้น ก็จะมีปลาฮัมซีด้วยค่ะ พอดีกล้วยแบ่งน้องเขาเอาไว้นานแล้วตั้งแต่หน้าหนาวแน่ว่าจะลองทำซูชิหน้าปลาฮัมซีสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ทำสักที วันนี้ก็เลยได้โอกาสจะมาลองทำดูค่ะ ก็จะต้องลอกก้างแล้วก็บิดหัวออกให้เหลือแต่เนื้อแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำเลย เพราะปลาชนิดนี้เขาจะมีกลิ่นคาวมากๆเลยค่ะ พอล้างเสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือสักหน่อย แล้วนำไปผึ่งไว้ให้น้องเขาสะเด็ดน้ำผสมแป้งสาลีกับแป้งข้าวโพดแบบออร์แกนิกในสัดส่วนที่เท่ากัน แล้วจึงนำน้องปลาฮัมซีมาคลุกเคล้ากับแป้งให้ทั่วถึงทุกอนูรูขุมขนแบบนี้ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทอดน้องทีหลังนะ มาดูปลาแซลมอนกันบ้างค่ะ วันนี้กล้วยจะใช้แบบแพ็กเกจแช่แข็งขนาด 400 กรัม ถ้าตีเป็นเงินไทยถุงนี้ก็จะราคา 65 บาท ก็จะได้แซลมอนทั้งหมด 5 ชิ้นแบบนี้ เป็นส่วนหาง 3 ชิ้น แล้วก็ส่วนลำตัว 2 ชิ้นค่ะ กล้วยก็จะนำน้องๆทั้งหมด 5 ชิ้นมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วจึงนำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำกล้วยคิดว่ากล้วยจะใช้หม้ออบลมร้อนในการทอดน้องๆแซลมอน เนื่องจากแซลมอนเนี่ยเขาก็มีน้ำมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เราเลยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันในการทอดเลยกล้วยก็จะใช้กระดาษรองกันเปื้อนใส่ลงไปก่อนค่ะ แล้วจึงนำน้องแซลมอนทั้งหมดใส่ลงไปตามหลัง แล้วจึงเริ่มทอดน้องๆเขาได้ เครื่องเขาก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นปลาเนี่ยก็ใช้อุณหภูมิที่ 180 องศากล้วยก็จะลองทอดก่อน 8 นาทีนะ พอเปิดออกมาก็ยังไม่สุกดีเท่าไหร่ แล้วกล้วยก็จะกลับด้านของน้องปลาทั้งหมดค่ะ แล้วกล้วยก็จะทอดต่อไปอีก 5 นาทีค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่ารอบนี้จะเป็นยังไง พอเปิดออกมาก็ยังไม่สุกอีกเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะกลับด้านน้องเขาแล้วก็ทอดใหม่อีกรอบนะ แล้วก็รอบนี้โอเคเลยค่ะ สุกเหลืองใช้ได้เลย แล้วกล้วยก็จะคีบน้องเขาเอาไปใส่จานแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำปลาซาบะกันต่อเลยค่ะ ปลาซาบะเนี่ยกล้วยก็ซื้อมาจากตลาดสดนั่นแหละค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ตัวละ 40 บาทนะ กล้วยก็จะนำน้องเขามาตัดหัวแล้วก็เอาไส้ออกเอาไปทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย จากนั้นจึงแร่เอาเฉพาะเนื้อของน้องเขาทั้งสองฝั่ง แล้วก็จะเอาก้างทิ้งไปนำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำอีกแล้ว แล้วก็นำน้องเขามาบั้งบั้งบั้งให้เป็นเฉียงๆแบบนี้เตรียมทอด แต่ ก็ยังทอดไม่ได้ค่ะ ขอทำไข่ม้วนก่อนหนาแป๊บนึง ใส่ไข่ลงไปในกระทะไม่ต้องหนามาก เอาแค่บางๆ พอเคลือบกระทะก็พอ แล้วก็ไม่ต้องให้เขาสุกมากนะคะ พอให้ไข่แข็งๆตัวแล้วก็ทำการม้วนได้เลย แล้วกล้วยก็จะม้วนแค่รอบเดียวให้เขาเป็นเส้นเรียวยาวแบบนี้แหละ พอตอนที่จะเอาไปใส่ในซูชิก็จะได้เอาไปใส่ได้เลยยังไงล่ะคะ พอทำไข่ม้วนเสร็จแล้วกระทะใบเดิมเนี่ยกล้วยก็จะเอามาทอดปลาฮัมซี่ค่ะ กล้วยก็จะทอดไฟแรงนะคะ จนเขาเหลืองกรอบประมาณนี้ แล้วก็จะทอดแป๊บเดียวด้วยค่ะ แป๊บเดียวเนี่ยเขาก็สุกแล้ว พอทอดเสร็จก็เอาไปพักไว้ในจานรวมกับไข่ม้วนได้เลย ต่อไปก็จะมาทำการทอดน้องปลาซาบะค่ะ ทอดจนสุกเลยนะ พอน้องสุกแล้วกล้วยก็จะนำซอสเทริยากิที่กล้วยทำเองเอามาราดใส่ตัวน้องค่ะ พอราดเสร็จก็ให้เปิดไฟอ่อนแล้วก็พลิกน้องไปมาเคี่ยวน้องสักพักจนได้ที่ แล้วก็เอาน้องลงไปพักไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นทั้งน้องปลาแซลมอนแล้วก็น้องปลาซาบะกล้วยก็จะมาทำการเอาก้างของน้องทั้งสองออกเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วกล้วยก็จะมาทำการปรุงข้าวซูชิก่อนที่จะไปห่อซูชินะ น้ำปรุงซูชิกล้วยก็หาสูตรมาจาก YouTube นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะแปะลิงก์สูตรเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์ก็แล้วกันนะคะ ในเมื่อเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มทำการห่อซูชิกันเลยดีกว่าค่ะ อาริฟก็บ่นว่าพี่กล้วยน่ะทำช้าจังเลย อาริฟหิวแล้วนะครับทำมาก็ตั้งแต่บ่าย 3ตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วจะได้กินตอนไหนละครับเนี่ยใจเย็นสิอาริฟของดีของอร่อยก็ต้องรอหน่อยนิดนึงนะ มาค่ะ มาดูขั้นตอนการห่อซูชิแบบใกล้ๆกันเลยดีกว่า ก็จะต้องนำข้าวมาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วแผ่นสาหร่าย ไม่ต้องเกลี่ยให้เต็มแผ่นล่ะเหลือไว้นิดนึง แล้วก็นำน้องแตงกวา น้องแครอทแล้วก็น้องอะโวคาโดมาใส่ลงไปนะ ส่วนปริมาณเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเลยนะ ใครชอบกินผักเยอะก็ใส่เยอะ ม้วนเนี้ยก็จะเป็นไส้น้องปลาฮัมสีนะ ก็ใส่น้องแบบจุกๆ6ตัวไปเลย จากนั้นก็จัดแต่งทรงน้องสักหน่อยแล้วก็เริ่มม้วนได้ ก็จะต้องค่อยๆม้วนไปนะ แล้วก็บีบน้องให้แน่นเป็นระยะระยะ ถ้าใครเพิ่งเริ่มหัดทำก็สู้ๆนะคะ กว่าที่กล้วยจะม้วนได้ขนาดเนี้ยก็พอสมควรเลยแหละ เสร็จแล้วเอาไปพักไว้ได้ ม้วนถัดไปก็จะเป็นไส้ปลาแซลมอนค่ะ ก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะ เอาผักต่างๆ มาเรียงไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็นำปลาแซลมอนมาใส่ลงไป ใส่แบบจุกๆไปเลย ใครชอบเยอะก็ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ แต่ก็ระวังเอาไว้ด้วยนะ ใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวไส้ทะลักจะม้วนไม่ได้เอา แล้วก็เริ่มม้วนเลยจ้า ม้วนแบบที่สอนไปเมื่อกี้แหละ สู้ๆนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วกล้วยก็จะนำน้องเข้ามาหั่น แล้วก็นำมาเรียงใส่เขียงไม้บิ๊กเบิ้มไซส์ยักษ์แบบนี้กล้วยซื้อมาไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ พอกล้วยเห็นน้องเขียงเท่านั้นแหละ กล้วยก็ถูกชะตากับน้องทันที จนต้องรีบซื้อมาเลย พอได้น้องมาก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ กล้วยชอบน้องมาก น้องใช้ดีมาก พอเรียงน้องซูชิเรียบร้อยแล้วกล้วยก็ on top น้องอีกครั้งด้วยไข่ม้วนที่เหลือ น้องปลาที่เหลือๆอยู่กล้วยก็ไม่ทิ้งนะ กล้วยก็เอาน้องๆมา on top ด้วยเหมือนกัน น้องๆจะได้ดูดีแล้วก็เหมือนมีอะไรขึ้นมา เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยก็จะนำน้องมาจัดเสิร์ฟวางไว้บนโต๊ะเตรียมรับประทานได้เลย มาซูมความน่ากินของน้องๆให้ดูใกล้ๆอีกครั้งค่ะ ทุกคนว่ายังไงคะซูชิของกล้วยน่าอร่อยไหม ไปค่ะ ไปเรียกอาริฟมากินพร้อมกันเลย
มาค่ะทุกคนมากินซูชิกัน
ว้าวน่ากินจัง
น่ากินไหม
น่ากินมากมาก
โอเค งั้นมากินกันได้เลยครับอารีฟมาค่ะ
โอเคโคลา
นะ this
ซอส
โอเคนี่โคลา บัก Slurpee อ่ะโคลา before อ่ะ โคล่านะคะ กล้วยเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้แล้วก็
You forget in the freeze.
<laughs> No, this good. มา ซูชิก็ต้องกินกับโคล่านะคะจะ <laughs> เป็นน้ำแข็ง <laughs> But this I like, I think อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็น Slurpee เลยทุกคน In the Thailand, you know, right? This same Slurpee have, but Turkey don't have, I know. อ่ะ this อาริฟนะครับ อ่ะอาริฟ open วาซาบิ อันนี้กล้วยฝากพี่กุ้งหิ้วมาจากไทยนะคะ เนี่ยทุกคนแล้วก็เนี่ยซอสเนี่ย คือกล้วยผสมน้ำเปล่านะคะ ถ้าไม่ผสมน้ำเปล่าเนี่ยมันจะเค็มเกินนะคะ ของคิโคเมนน่ะมันก็ดีนะ แต่ว่ามันเค็มกล้วยว่านะ นี่ฝากพี่กุ้งหิ้วมา วาซาบิ อารีบเอาเยอะไหม
Mm.
โอเคไหม
Okay.
ก่อนจะกินก็ต้องมาชนแก้วโคลา
I can taste, right? Hamsi.
This hamsi, this
Salmon.
salmon, yes, for you.
Wow.
Taste. อาริฟ taste นะคะ
Mm. Oh,
อร่อยจริงไหม
yes.
Taste salmon, salmon.
ใช่ครับ
I wonder you like or don't like. กล้วยสงสัยว่าอาริฟจะชอบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแซลมอนสุกครั้งแรกที่อาริฟทานนะคะ ปกติเขาจะกินแบบแซลมอนสด Cooking finish.
Good too, but don't cooking yummy more. I feel.
Yes. But it have to cooking, you know.
Yes, this have smell because of this I say not yummy, you understand?
Huh? Okay. Oh, I cooking don't a lot.
No. Good still.
อาริฟบอกว่าก็อร่อยแต่ว่าเขาชอบแบบดิบมากกว่า ก็แน่นอนสิ แต่อันเนี้ยมันเป็นแบบแช่ถุงมันเป็นแบบมันไม่ใช่สดนะคะ มันก็เลยจะต้องกินแบบนี้ไง แต่ก็โอเคใช่ไหม
Okay.
โอเค อะไรไม่ waiting กินพร้อมพี่กล้วยเหรอ
Yes.
You don't waiting me
I'm very hungry.
อารีบอกไม่รอกินพร้อมพี่กล้วยแล้ว อารีฟหิวมากนะคะ <laughs> ทำตั้งแต่บ่ายสาม What time now I say
20 near.
ทำตั้งแต่บ่ายสามตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เพิ่งจะได้กิน <laughs> But do you have to eat in same time now? ฮะ
อือหืออร่อยมาก
อร่อย ไข่ม้วน นี่ทุกคนคะ ซูชิหน้าปลาซาบะนะคะ
ๆปลาซาบะ
ปะทะปลาแซลมอน ปลาซาบะ and ปลาแซลมอนนะคะ
ปลาซาบะ what? Fish again?
Yes, I buy all the time in the ภาษาอยู่มั้ย
อ่าฮะ
มา
อืม Yummy.
ปลาซาบะก็อร่อย อร่อย ปลาซาบะก็อร่อยทุกคน You don't want it? ทำสิ
I don't know.
นี่ปลาฮัมซีที่เหลือ ปลาฮัมซีเหลือ ก็ต้องมากิน อร่อย หางกั้ง
Salmon. Hadi.
Yengeç. Yengeç çokไรเลย
Hmm.
อร่อยจังหู ปาก
Hmm.
อร่อยจังเลย Wake up Wake up
Okay.
ตามคาดค่ะทุกคนไม่หมดนะคะ กินไม่หมดกินได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเอาเก็บไว้กินคืนนี้ต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับวันนี้ก็กับอารีก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ